เขตตำบลวังทองนะครับขออนุญาตนำเรียนครับกับผมชัยสิทธิ์ชัยสำลิดผลครับในอำเภอภักดีชุมพล
ทรัพย์สินในโครงการปรับปรุงภายหลังรับโอนนะคะเราเรียกชื่อโครงการว่าปรับปรุงภายหลังรับโอนนะคะเป็นการรับโอนกิจการประปา ของท้องถิ่นนะคะหมายถึงของทาง อบตมาเป็นการบริหารจัดการโดยการประปาส่วนภูมิภาค
ว่าการประปาภูมิภาคท่านรัตนาจิตวัน ท่านนายอำเภอภักดีชุมพลท่านชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลท่านผู้อำนวยการประปาภูมิภาคเขตหก ท่านเสริมหึงขุนทศ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้จัดการ ประปาส่วนภูมิภาคสาขาหนองบัว
ห้า สี่สามสองหนึ่ง น้ำไหลแล้วนะครับบ่งบอกว่าพี่น้องชาวตำบลวังทอง อำเภอภักดีชุมพลนะครับจะได้ใช้น้ำประปาที่สะอาดและได้คุณภาพนะครับน้ำไหลแรงเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณท่านผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็ท่านผู้บริหารทุกท่านรวมทั้งท่านสสมานะด้วยนะครับ
ป๊าดอ่างจั่งใดมาแห้งปานนี้ จั่งซี้เอิ้นอ่าง